สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรานะคะเป็นตัวแทนวันนี้นะคะ พวกเรามาระบายสีทำจิตอาสานะคะ กับโรงเรียนสวนพระยาวิทยาค่ะ ก็คือเป็นโรงเรียนที่อาแบมุสตากิมนะคะ ที่เคยศึกษาอยู่ที่นี่ค่ะวันนี้เดี๋ยวเราพาชมบรรยากาศกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะได้มาทาสีวันนี้ค่ะขอถามเลยค่ะ
ก็ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ดีใจมากครับที่ได้เห็นแบบ นักเรียนภายในโรงเรียนครับหรือว่าแกนนำต่างๆภายในโรงเรียนได้มาแบบร่วมกันทาสีภายในรั้วของโรงเรียน ซึ่งได้ประโยชน์แบบในการร่วมมือของทุกคนและก็ได้สีใหม่ของโรงเรียนด้วยครับ
นะคะพี่คะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
อ่ารู้สึกดีใจที่มาร่วมกิจกรรมน้องๆที่ช่วยทาสีรั้วโรงเรียน ก็ดีใจที่ได้มาร่วมกิจกรรมนี้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ และบรรยากาศในวันนี้นะคะ ก็คือเรามีบริการน้ำดื่มแล้วก็ขนมด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
วันนี้ก็รู้สึกว่าดี
เหนื่อยไหม
เหนื่อย แต่ว่าไม่เหนื่อยเลยก็คือเห็นความร่วมมือของนักเรียนสวนพระยาวิทยาวันนี้ก็รู้สึกอุ่นใจเป็นอย่างมากเลยครับ แล้วก็มีพี่ๆทหารสันติสุข แล้วก็ครูบุคลากรทางโรงเรียนมาให้กำลังใจพวกเราก็มีทำงานกำลังอย่างเต็มที่ครับ ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเราไปชมความนี้กันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาถามสาวๆกันนะคะ ว่ารู้สึกเป็นยังไงบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาถามกันเลยค่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะคนสวย
มีความสุขมากค่ะ แล้วก็ดีใจที่ได้มาช่วยเพื่อนๆค่ะ
แล้วก็ เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้เหนื่อยไหมคะ
ค่ะก็กิจกรรมสำหรับวันนี้นะคะ ก็คือจะบอกว่าสนุกมากค่ะ แล้วก็จะช่วยพัฒนาโรงเรียนของเราให้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ ให้สวยงามยิ่งขึ้นด้วยใช่ค่ะ
เหนื่อยไหมคะ
ก็นิดนึงค่ะ
สู้ๆค่ะ
ได้ค่ะ
ทุกคนเดี๋ยวเรามาถามพี่พี่คะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ดีใจมากครับที่มาช่วยน้องๆทาสีครับ ก็โรงเรียนก็จะได้น่าอยู่ขึ้นครับผม
เหนื่อยไหมคะ
ก็ถึงเหนื่อยแต่ก็เต็มใจที่จะช่วยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่มาบริจาคสีให้พวกหนูนะคะ ได้มาทาสีโรงเรียนนะคะ ก็คือขอขอบคุณพี่พี่ทหารพรานแล้วก็พี่ชุดทหารชุดสันติสุขนะคะ แล้วก็ขอบคุณครูอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆด้วยค่ะขอขอบคุณอาเบมุสตากีมที่ยอมเสียสละชีวิต เพื่อปกป้องแผ่นดินของเราค่ะ